ยกขึ้นแล้วไงหนักไหมยกขึ้นแล้วเลยค่ะที่แล้วที่คราวนี้เหรนผมไม่เห็นได้ยกอ่ยอ๋อผมไม่ยกอ่ะไม่รู้ ทำยังไงอะไม่ไม่ไม่ทำยังไงอ่ะอธิษฐานอธิษฐาน้เฮยขอให้เล่นจบไม่อยากไปเหมือนกันหรอไปไหมไปไหนจบไปเล่ยนจบได้หรอไปเล่นน้ำเขื่อนอ่ะมันเล่นน้ำเขื่อน้แม่ผัวบอกไม่ให้ลงน้ำพูดกับคำทำไมไม่รู้ขอให้ทั้งเลยใช่ไมขอให้จบด้วงมาเป็นศิษย์ถ้าเราเป็นจบขออยู่พิเศบอเด็กเรียนจามงานมันเยอะแถวนั้นอ่ะมีแต่พวกอันนั้นอันนั้น ตัวเฮียเท่านั้นแ้วก็มาทางฉับทางเทเบอรงามไปทางเทเบอร์งามฮะเสร็จแล้วก็กดบันทึกปิดไว้ก่อนแค่ตัวนี้ตัวเดียวตัวนี้อืมนี่ก็กำลังมาตัวที่ขอใหม่อีกทีหนึงพ่อ

อีกทั้งอีกทั้งหนึ่งอีกทั้งนหใครเข้าอย่าบางังนะผมข้างกล้องครับเดี๋ยวผมถีบครับ <c oughs> หนักจิงวะ้มึงลองยกดูวจะขึ้นไ้อขึ้นั้ยท่วมหวัวท่วมหัว ทวงแล้วไอ้ใครเห็แค่นี้เลยวุ้น่อหมวแขหักกว่าดีจะจะลงนเลยนะได